ครับ ต้องคิดว่า ดาววันนี้มันสวยไหม ผมว่าสวยดีเหมือนกันนะทุกคน คิวว่าดาวสวยปะคืนนี้ มันก็สวยปะ
อืมดาวชิบะสวยมากเลย
ดาวชิบะสวย <laughs> โอเคก็ขอบสวัสดีกับทุกคนด้วยครับผมนะวันนี้ผมนะครับด้วยเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เราอยู่ในราย ไข่ตายวะ วันนี้ครับเราอยู่กับรายการ NPF Talk ก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาทำ Q&A นะครับผมนะก็ ทำเรื่องสัญญากันไว้ครับว่า 1,000 sub จะทำ Q&A เนาะก็วันนี้ผมได้การคัดคำถามมาจำนวน หนึ่งนะครับผมนะก็ให้ทีมงานคัดมาผมไม่รู้ว่าทีมงานจะคัดอะไรมาบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมนะอันนี้คือผมเปิดโทรศัพท์ผมก็ นั่งอ่านคำถามครับนะมา คำถามแรกครับ Q&A จะทำ YouTube อีกนานไหมครับ ผมว่าน่าจะ นานนะน่าจะประมาณ อีกหลายปีแล้วครับผมจนกว่าผมจะเบื่อจนกว่าผมจะไม่มีแรงทำจนกว่าผมจะ นั่นแหละจะไม่มีคือทำไปเรื่อยๆอ่ะผมไม่รู้ผมจะทำอีกน่าจะอีกนานเลยครับผมน่าจะนานเลย ถามว่านานไหมน่าจะอีกนานครับผม มาต่อมาจากคุณ มอสซี่ อ่านถูกหรือเปล่าพี่ขออภัยครับผมคำถามแรกครับผมพี่ชื่อว่าอะไรพี่ชื่อว่าแคลครับผม CLL แคลหรือว่าจะเรียกพี่นนท์ก็ได้พี่แคลพี่นนท์เรียกได้หมดครับผมแล้วแต่เราจะเรียก คำถามที่สองครับผม พี่เรียนอยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนมัธยมต้นที่เราเพิ่งเรียนจบมาก็คือโรงเรียนวัดเขียนเขียนครับผมแต่ว่าตอนนี้จบมาแล้วตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน S-BAC วิทยาลัยนะครับผมนะเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะ นะครับผมค่าเทอมแพงชิบหายเลยครับ <laughs> แล้วใครมากระโดดเลยหน้ากูเนี่ย <laughs> วายผมว่าเราเปลี่ยนที่กันก่อนทุกคนไปเปลี่ยนที่ไปข้างบนฮึบนี่นั่ง โอเคมา โอเคคำถามที่สาม คิดว่าอยากจะทำเกมแนวอื่นบ้างหรือเปล่า ถ้าใช่อย่างเช่นอะไร หมายถึงเกมใน Roblox หรือเกมอะไรอ่ะ ถ้าเกมใน Roblox ก็มีเกมใน Roblox อยากทำเหมือนกันเช่นแนว One Piece แนวอะไรอย่างเงี้ยแนวแบบ แนวอื่นที่ไม่ใช่ All Star Tower Defense นะครับผมแล้วก็ถ้าเกมอื่นเช่นอยากทำเกมอะไรอยากทำผมอยากทำ Minecraft นะอยากลองทำ Minecraft ดูแต่กลัวกระแสไม่ดีผมก็เลย รอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยทำดีกว่า Minecraft เนาะ อยากจะเปิดหน้าตอนไหน อีกนานครับผมจริงๆพี่เปิดหน้านานนะพี่เปิดหน้าใน Facebook อ่ะใต้ลิงก์นี้มี Facebook ส่วนตัวพี่อยู่ก็ไปส่องกันได้ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ พี่เกิดวันที่10 พฤษภาคม 2549ครับผม เป้าหมาย subscribe คือเท่าไหร่ ทำไปเรื่อยๆผมไม่ค่อยหวัง sub อะ ตอนแรกของผมแค่หวังแค่1,000ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือจากเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้อะผมไม่เคยตอนเนี้ย ก็ถ้าเอาตรงๆตอนนี้ก็ คิดอยู่ประมาณ10,000ครับผม เคยมีไหม มีวันที่ท้อแท้ในชีวิตเพราะอะไร ถามว่าวันท้อแท้ในชีวิตทุกคนต้องมีแหละครับใช่ไหมคิว
หืม
ทุกคนมันต้องมีวันที่ท้อเลยใช่ปะ
ใช่
มันมีทุกคนครับผมแล้วถามว่าท้อเพราะอะไรก็ท้อกับการที่โรงเรียนแล้วก็เรื่องเพื่อน YouTube อะไรอย่างงี้ด้วยมึงหยุดบรากันดิไอ้เหี้ย
บลักบลัก
บราบรา
บลักบลักบลัก
บราบราโอ้ติดเนี่ยทุกคนกระโดดแล้วก็บราบราบรา โอเคหมดไปคำถามของคุณมาซี่แล้วคำถามมาซี่โคตรเยอะเลยโอเคมา คำถามครับจากโมเอนะครับนะ Q&A ครับ ก็จะเล่นเกมอื่นไหมครับ เล่นแน่นอนครับผมแต่ไว้ในอนาคตเนาะ คำถามจากคุณ Great Great T Great อ่านว่าอะไรพี่ถ้าอ่านผิดพี่ขออภัยด้วยครับผม Q&A พี่อายุเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ครับผมพี่อายุ14เนาะ อีกไม่กี่วันก็จะ15แล้วครับผมนะครับผม Q&A จากเจฟนะครับผมนะ โมหล่อไหมครับพี่โมถามอะโมหล่อไหมหรอ หล่อไม่เท่าพี่วะโทษทีคำถามจากพี่โอ๊ตแคตเตอร์ซีเฮดนะครับนะ คำถามข้อแรก พี่ว่าจะทำช่องไปอีกกี่ปี หลายปีครับผมหลายปีเลย ภายในอนาคตจะมีแฟนไหม ยังไม่บอกครับผมไม่บอก
โทกะโทกะโทกะ
โทกะแฟนผมเองครับคุณแปะไว้นี่โทกะมิโกะนี่แฟนผมเอง จะคำถามจากคุณพีชทานะครับ Q&A ครับ พี่เคยมีอะไรกับเกม All Star ไหม ครับ มีอะไรเกม All Star ไหมคืออะไรอ่ะ แบบ ทะเลาะกับเกม All Star อย่างงี้เหรอเคยด่าเกมพักนึงครับด่าเกมกากครับแต่ผมก็เล่นอยู่ดีครับผม คำถามจากน้อง ภูสิทธิ์ พี่อ่านผิดพี่ขออภัยด้วยนะพี่อ่านภาษาอังกฤษพี่โง่มาก Q&A เมื่อไหร่ผมจะเล่นบาสกับพี่เหรอครับ ช่วงที่โควิดหน้าโง่หายไปแล้วครับผม Q&A พี่ว่ามินาโตะ6ดาวกับอิจิโกะแล้วฮอลโลตัวไหนโหดกว่ากันครับ พี่ว่าเก่งเท่ากันครับผมเก่งพอๆกันเลยแต่ว่ามันเรียนคนละแบบเนาะมันเก่งคนละแบบครับผมแล้วก็ มันแล้วแต่สถานการณ์ใช้ด้วยแต่อิจิโกะฮอลโลผมชอบมากกว่ามินาโตะครับผม2พี่ว่าไก่ทอดอร่อยไหมครับ พี่กินทุกวันครับผมอร่อยมาก พี่เกลียดคนดูประเภทไหนครับเกลียดคนดูประเภทที่ชอบสแปมแล้วก็ชอบ
เอาแดก
ปีนเกลียวข้ามรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า มาสั่งให้พี่ทำอะไรอย่างเงี้ยพี่อันนี้พี่ไม่ชอบมากเลยครับผม นะครับ Q&A ทำไมพี่เสียงหล่อจังครับ พี่ว่าพี่ก็เสียงปกตินะพี่ไม่ได้เสียงหล่อพี่แบบโอ้โหพี่วันนี้พี่มาแล้วครับทุกคนอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่นะ
พอไม่นับวูครับไม่
ผมเพราะไม่ซิกโนทำให้พี่เสียงหล่อครับผม very good
มึงรู้ใช่ไหมหูฟัง
คำถามจากคุณ The Evil FF นะครับผมนะ Q&A คิดยังไงถึงทำ YouTube เพราะว่าว่างครับผมว่างอย่าทำอะไรให้ครอบครัวอย่าหารายได้ให้ตัวเองเลยลองทำ YouTube ดูนะ2ทำไปให้ถึงกี่ซับประมาณ 10,000 กว่าครับผม3ขอดูห้องพี่หน่อย เดี๋ยวค่อยทำเนาะเดี๋ยวค่อยทำตอน Vlog เดี๋ยวน่าจะค่อยว่างๆค่อยทำไม่รู้ว่าถ้าเขาทำรีวิวห้องผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าไง Q&A จากคิริมะคุงนะครับ Q&A พี่รักไอคีคนนี้ไหมฮะ พี่รักทุกคนนะครับพี่รักไอพีทุกคนครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับผมคำถามนี้ คำถามจากอาคุมะทอรี่นะครับผมนะ
กูได้ยินชื่อมันแล้วกูขำเลย
Q&A เคยสงสัยไหมทำไมพิซซ่าทำเป็นวงกลมเวลาแพ็คทำไมต้องใส่กล่องสี่เหลี่ยมแล้วทำไมเวลากินต้องกินแบบสามเหลี่ยม คำถามนี้นะครับ ถ้าสมมติถามยีราฟแล้วยีราฟไม่รู้ครับลองไปถามพระเยซูดูครับถ้าถามพระเยซูไม่รู้ก็ถามพระพุทธเจ้า ถ้าถามพระพุทธเจ้าไม่รู้เรื่องก็ รู้ไปซะว่านั่นคือ เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการออกแบบเนาะพิซซ่ามันมีการออกแบบมาตั้งแต่สมัยหลายปีแล้ว คำถามจากไซเซอร์เอ็กซ์นะครับนะ Q&A พี่นนท์ทำไมขี้เกียจจังครับ เสือกคำถามจากน้องพบนะครับผมนะคำถามสุดท้ายแล้วพี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่ตอบไปแล้วเนาะพี่อายุ14นะครับนะ พี่ก็ว่าพี่หล่อไหมครับ พี่หน้าตาเฉยๆครับผมพี่ไม่หล่อมากอะไรมากครับผมนะ แล้วพี่จะทำ YouTube ไปถึงเมื่อไหร่ ทำไปจนกว่าพี่จะเบื่อครับผม พี่ดูอนิเมะหรือเปล่า ดูครับผม ชอบเรื่องอะไร ชอบเรื่อง Inazuma Eleven Go ครับผมแล้วก็ชอบ My Hero Academia ชอบ Sword Art Online ชอบ หลายเรื่องอะที่เป็นเรื่อง
ก็ทั้งหมดเลย
ใช่ก็คือชอบ Sword Art น่ะก็ที่พูดไปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะผมชื่ออะไรบ้างนี่ ตามนี้เนาะมี My Hero Sword Art ตามนู้นตามนี้ตามนั้นที่ผมชอบช่วงนี้เนาะโอเค ก็คำถามนะครับก็จะมีประมาณนี้ก็เสียงโคตรสูงเลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็คำถามก็จะมีประมาณนี้นะครับนะก็ นะครับผมก็เป็นคำถามครบรอบ Q&A 1,000 sub นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe กับผมนะเอาไว้เจอในคลิปหน้ากับ Q&A รอบ 2,000 sub นะครับผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมกับ FC ทุกคนกับเพื่อนๆทุกคนก็ต้องขอจบข้อขอต้องบอกลาเพียงแค่นี้ครับนะก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
บาบา
บ๊ายบายนะพวกมึงบ๊ายบาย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 นะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บรักบรัก
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บรัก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 
ทุกคนครับเราเอาไว้เจอกันใหม่นะครับกระโดดแล้วบรา
เบอร์
ไปแล้วคนบ๊ายบาย